ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาอยู่กับเกม xshot อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวมีด แปดจุดห้า ดาวนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาไปลงเล่นในโหมด Fear นะครับ เพราะว่าไอเทมที่ผมได้รับมานะครับ ผมได้มาผิดอันนะครับ ผมไปได้ของแบบ พี วี อี มานะครับ แล้วมันบั๊กไปอยู่ในช่องระเบิดนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าแบบจะได้เอาไปเกรียนคนในห้องมีดแล้วนะครับ แต่ว่ามันดันมาบั๊กอยู่ในช่องระเบิดนะครับแทนที่มันจะไปอยู่ในช่องมีดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะรีวิวเท่าที่มีนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คที่อาวุธระยะประชิดนะครับ ไม่มีนะครับ ช่องระเบิดมีครับ นี่นะครับ มันบั๊กมาอยู่ในช่องระเบิดนะครับ กดยืนยันเลย กดเลขสามหยิบมีดขึ้นมาไม่มีนะครับ ต้องกดเลขสี่นะครับ มันเป็นระเบิดนะครับแทนที่มันจะเป็นมีดนะครับ แต่มันไม่ใช่มีด มันเป็นก้อนกลมๆสีแดงนะครับ ผมเหมือนกับระเบิด Black Mercury เลยนะครับ ผมดูจากโมเดลนะครับ คลิกขวาไม่สามารถชาร์จได้นะครับ แต่คลิกซ้ายสามารถโยนได้นะครับ เหมือนกับมีดที่คลิกขวาค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ แต่เราสามารถที่จะบั๊กกับ skill ของสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ขอตัวบั๊กสักครู่นะ โอเค บั๊กเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะคลิกซ้ายได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ ระยะมันต้องแบบว่าใกล้ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามีดนี้เวลาเราโยนอ่ะ มันขึ้นสูงมากนะครับ อย่างอันแรกที่ผมปาขึ้นไปเห็นปะมันปักตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่ฟึบไหนเห็นปะมันลอยขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เราต้องแบบว่าเล็งต่ำเอาไว้นะครับ อย่างนี้เลย นี่นะครับก็คือข้อดีนะครับที่เราได้ของบั๊กมานะครับเวลาเราลง พี วี อี อ่ะ เราแบบว่าบั๊กคลิกซ้ายรัวๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องชาร์จ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยจับมีดนะครับ เพราะว่าที่ผมมีก็เป็นแบบบั๊กอะแหละนะครับ damage อยู่ที่สองร้อยนะครับ เราต้องดูกับบอสนะครับ บอสน่าจะแรงนะครับ แต่ damage น่าจะเกินสองร้อยนะครับ เพราะว่าดูหลอดพลังโจมตีด้านล่างนะครับ ตอนนี้คูณเจ็ดแล้วนะครับ น่าจะแรงกว่าสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูรอบบอสอะรอบอสออกมานะครับ ผมว่าผมบอกเลยนะครับว่าแรงแน่นอน รอบที่สามแล้วนะครับโยนเข้าไปนี่ไง มันช้านะครับ เราต้องเคลียร์ทีละตัวนะครับ เราปืนยิงเลยดีกว่า <laughs> ไม่งั้นช้าตายห่าแน่เลยนะครับ เราเอาเนี่ย เอาเนี่ยไปโยนใส่บอสดีกว่านะครับ น่าจะ work กว่า ไอ้พวกมอนพวกนี้ก็เอาปืนยิงดีกว่านะครับ นี่ผมจะใช้ปืน แปดจุดห้า กระบอกใหม่นะครับ ไม่ค่อยว้าวนะครับ ไอ้ปืน แปดจุดห้า กระบอกใหม่มันก็ก็แรงในโหมด พี วี อี แหละนะครับ ยิงคนก็เฉยๆอะแถมห้องแม่งโนอีกต่างหากนะครับ อ่าบอสเราออกมาแล้วนะครับ มา โยนเข้าไปเลยหู damage สามพันหกร้อยนะครับสามพันเจ็ด สามพันเจ็ดนะครับ โยนทีบอสแทบตายนะครับกระอักเลือดอะบอกเลย แรงแรงแรงอุ้ยตะกี้ไม่โดนมาใหม่นะครับ นี่ไง นี่ไงแตกรอบนี้บอสแตกโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แต้มโบนัสเลยอะ บอสแม่งตายหาแล้วก่อนไม่ทันได้แบบว่าระเบิดเลย โอ้ยผมแบบว่าเผลอสลับเป็นมีดตลอดเลยนะครับ เชไม่เป็นไร เราใช้ปืนของเราเนี่ยเคลียร์นะครับเคลียร์มอนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวโปรโมชั่นรอบนี้นะครับก็คงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทีมงานเขาส่งของรีวิวมาให้ผมไม่ครบนะครับก็เลยแบบว่าไม่สามารถทำคลิปรีวิวได้นะครับก็เดี๋ยวรอทีมงานเขาส่งมาให้ครบก่อนนะครับผมถึงจะทำคลิปรีวิวนะครับถึงจะช้าไปหน่อยนะครับ ก็ได้รับชมแน่นอนนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผมโอเคตอนนี้ก็รอบที่สิบสี่แล้วนะครับ มารอบสิบห้าก็จะเป็นรอบบอสของเรานะครับ บอสบาล็อกใช่ไหมนะครับ รอบนี้บอสสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์มอนก่อนนะ พลังโจมตีของผมคูณสิบแปดนะครับจะคูณยี่สิบแล้วนะ มีดนี้แรงมากเลยนะครับ จะเรียกมีดหรือระเบิดมีดดีวะ <laughs> มาครับ โยนใส่บอสเลยครับ มีอะไรมาบังวะเนี่ย โอ้ damage ห้าพันสี่นะครับแรงไม่แรงก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมไม่ไม่รู้นะว่าแบบมีดอะมีดธรรมดา damage มันก็พอๆกันหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะว่ามีดตัวนั้นอะเอาลง พี วี อี มันใช้ยังไงนะครับ แต่เท่าที่ผมมีเนี่ยคือมัน bug เป็นระเบิดไปซะงั้นนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็โยนได้เรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย damage ห้าพันเจ็ดร้อยนะครับผม บางโหมด พี วี อี น่าจะทำลายเพิ่ม ไปยิงเลยโอเคได้โบนัส เนี่ยเห็นป่ะเราได้โบนัสนะครับถ้าเราแบบว่าปาไปเรื่อยๆจนบอสมันตายห่าไปเลยเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไม่ได้โบนัสเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดตอนมันระเบิดเนี่ยเราก็ปืนอัดไปเลยหรือไม่ก็เราก็ปาซ้ำไปได้เลยนะครับ ดูดิคือแบบคือแรงมากอ่ะโยนได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเรา bug กับ skill สัตว์เลี้ยงไงนะครับ ถ้ามีดเนี้ยมัน bug ไปอยู่ในช่องมีดนะผมบอกเลยนะครับว่าความเกรียนจะเกิดนะครับผมถ้ามันตกมาอยู่ในมือของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแบบผมจะเกรียนห้องโนแบบ สักคลิปแบบมันต้องมีสักคลิปที่ผมเกรียนห้องโนแบบไม่สนใจหีแต่อะไรอ่ะแบบใครจะด่าก็ด่านะครับแบบไม่สนใจนะครับแบบ เกรียนให้เพื่อให้มันได้คอนเทนต์นะเออผมแบบยอมโดนด่าเพื่อคนดูเลยอ่ะคิดดูเอาอ่ะคิดสภาพนะครับถ้า ถ้าในห้องเนี้ยมีคนใช้แบบเนี้ยเต็มห้องนะสี่คนอ่ะลุมโยนใส่บอสอ่ะผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวบอสก็ตายห่าไปแล้วนะครับ damage เท่าไหร่อ่ะเนี่ยตอนนี้พลังโจมตีของผมอยู่ที่คูณยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองโยนใส่บอสดูนะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง บอสไม่ออกมาทีวะ แบบแบบ bug ระเบิดเจดีกับน้ำแข็งอ่ะแล้วก็มีสองคนที่ใช้มีดอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็ปาระเบิดน้ำแข็งระเบิดเจดีใส่แล้วก็ปามีดใส่เนี่ย damage แม่งประมาณเท่าไหร่อ่ะหมื่นห้ามั้ง สองคนรวมกันก็สามหมื่นแล้วอะ <laughs> คิดดูนะครับ แรงนะครับเดี๋ยวผมรอดูนะตอนนี้ damage เท่าไหร่โหหกพัน หกพันเลยเลย ก็ประมาณหมื่นแปดอ่ะสองคนรวมกันก็สามหมื่นหกพันอ่ะโหแรงอ่ะ แบบบอสตายอ่ะแป๊บเดียวบอสแตกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปรวมตัวแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะครับ แบบให้ได้สักคลิปอ่ะ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ น่าจะรวมกันยากอยู่ <laughs> ผมว่านะ นะครับอันนี้ก็เรื่อยๆเลยครับ damage หกพันนี่ damage หกพันนี่ก็แรงแล้วนะ เดี๋ยวโหมดอื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับมันมันต้องลองอ่ะ แต่ไม่รู้จะลองได้เปล่า ไอ้พวกด่านอ่าประตูผีสามอะไรเงี้ยประตูผีสามกับอ่ารูแลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไป โยนไปเรื่อยเลยครับ ใกล้ตายแล้วดอกนี้แหละแตกไปมึง <laughs> เรียบร้อยครับบอสเรารอบที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับไอตัวหลังแดงนี้นะครับมาลองดูนะครับว่าทีเดียวนี้ตายเปล่านะครับลองดูนะ วิทีเดียวตายเลยอ่ะ มันน่าจะเข้าหัวพอดีนะครับเนี่ยคือโยนทีเดียวตายเลยนะหลังแดงอ่ะ น่าจะตายห่าทุกตัวครับเนี่ยใจแอนยังตายเลย แต่ว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับอยู่ไกลไม่ได้เดี๋ยวมันจะย้อยไปข้างบนนะครับ ไม่โดน โอ้เยอะมากเดี๋ยวผมใช้มีดคาถาเลยแล้วกันนะครับโอเคเคลียร์พวกมอนนะครับส่วนบอสเนี่ยผมจัดการเองมา มาบอส โยนนี่ปักหลังบอสครับปักตูด ปักตูด damage เท่าไหร่วะผมมองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นตัวเลข ตรงนี้เยอะมากอุ้ยตายเลยอ่ะ เอ้ยผมตายได้ไงอ่ะ ชิบหายแล้วต้องต้อง bug ใหม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 ก่อนมาก่อน นี่ไงโอ้ damage หกพันนะครับก็สุดของมันแล้วอ่ะ มันน่าจะคูณเรื่อยๆเลยนะแบบไม่ตันที่คูณยี่สิบอ่ะ อันนี้ก็ฆ่าตัวตายเกิดใหม่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย bug ใหม่ โอเค ตายหาไปซะ โอเค ถึงเวลาที่เราจะต้อง bug ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะรอบที่ยี่สิบหกแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ทางพวกนี้ก่อนนะครับไอ้พวกตัวผีล่องหนนะเวลา bug จะได้แบบว่าสะดวกสะดวกหน่อยผมแบบว่าตายหลายรอบมากเลยเนี่ยตายเก้ารอบแล้ว <laughs> ตายเก้ารอบเพราะว่ายืน เอ เอฟ เค อ่ะแล้วพวกมันมันมาตบอะผมเลยตายไงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่ตรงนี้ โอเครอบนี้เป็นรอบของ Giant นะครับ แต่ว่าผมจะข้ามไปนะครับข้ามไปเจอกับบอสตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับคลิปมันจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับก็อาจจะมีผู้ชมทางบ้านนะครับบ่นในใจนะครับว่าเอ้ย ทำไมไม่ลงเต็มไปเลยจะตัดไปตัดมาทำไมนะครับก็ ก็เอาให้ดูแล้วนะครับว่า damage มีดเนี้ยมันเท่าไหร่และแรงแค่ไหนนะครับก็คงไม่ต้องลงเต็มหรอกเนาะนะครับก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่า มันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เผื่อแบบมีคนคิดในใจว่าเฮ้ยระหว่างแม่งตัดนี่แม่งแอบไปใช้ item อื่นก็ก็แน่นอนครับผมใช้ item อื่นนะครับที่แบบว่ามันจะช่วยให้มันเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่ามีด damage เท่าไหร่ เพราะเราก็รู้แล้วนะครับว่ามีดมัน damage เท่าไหร่แรงเท่าไหร่นะครับ โอเครอบนี้รอบบอสแล้ว มา บอสออกมาแล้ว โยนเลยครับผม บอสโดน skill น้ำแข็งผมบล็อกนะครับ นี่ครับ มี damage หกพันของเรา นี่ไง โอ้โห ปัก ปักเต็มตัวบอสเลย เดี๋ยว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 ผมติด ผมติดว่ะ เวลาติดแล้วมันจะวุ่นวายนะครับ มันจะไม่โดนบอสไง มันจะโดนพวกมอนโง่ๆนี้แทนไง ต้องใช้มีดน้ำแข็งเคลียร์นะครับ โยนไปเลย โดนบอสไหมเนี่ย เฮ้ย มาโดนอยู่ โดนอยู่นะครับ ตัวอะไรแม่งก็มาหลอยหลังผมก็ไม่รู้นะ ไอตัวนี้แม่งน่ารำคาญมากเลยนะ ในโหมดฟรีอ่ะ ก็น่ารำคาญนะบอก บอกตรงเลย ยิงแม่งเลย มา มีดของเราเหมือนเดิมครับ เอ๊ะมันโดนบ้างไหมเนี่ย โอ้ย ตอนนี้บอสมันเคลื่อนที่โคตรเร็วเลย โอเคยังโดนอยู่นะครับ รอบนี้แหละตายแน่มึง นี่ไงครับ เรียบร้อยครับบอส บอสไปสู่สุคตินะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ